สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนกันยายนปี 2021 เป็นเรื่องที่ 1 กันค่ะ ใครที่หลงเสน่ห์ความทะเล้นขี้เล่นของพระเอกหนุ่มคนนี้รูจุนยอน จากบทบาทของพระรองในเรื่องรีพาย 1998 มาแล้วแล้วก็ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ กับผลงาน Series เรื่องใหม่ล่าสุดของเขา โดยเขาได้รับบทเป็นพระเอกของเรื่องด้วย ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Lost แนวของเรื่องคือดราม่าเมโลดราม่าค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าท่ามกลางยุคปัจจุบันการดำรงชีวิตอยู่ของคนในสังคมเริ่มมีความยากขึ้นกว่าแต่ก่อน ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากก็ตาม เพราะความตึงเครียดจากการทำงาน สภาพเศรษฐกิจ การเมือง โดยเฉพาะปัญหาทางอารมณ์และจิตใจ นางเอกเป็นนักเขียนผี หมายถึงนักเขียนผู้อยู่เบื้องหลังงานเขียนของบุคคลที่มีชื่อเสียงในวัย 40 ปี เธออยากเป็นนักเขียนเต็มตัวที่มีผลงานเป็นชื่อของตัวเอง เธอจึงตั้งใจและพยายามพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ เมื่อถึงจุดหนึ่งในชีวิตเธอรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังหลงทาง และไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่เธอตั้งเป้าหมายไว้ อยู่มาวันหนึ่งโชคชะตาทำให้เธอได้มาพบกับพระเอก เขาเป็นชายหนุ่มวัย 27 ปีที่ทำงานเป็นพนักงานบริการ เขามีความฝันว่าสักวันหนึ่งต้องรวยและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เขาจึงตั้งใจทำงานจนเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมาว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยในชีวิต เมื่อสองหนุ่มสาวที่มีสภาวะป่วยทางจิตใจเหมือนกันมาเจอกัน ทำให้พวกเขาต้องเรียนรู้และช่วยเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกันในช่วงที่ลำบากที่สุด เพื่อผ่านพ้นมันไปให้ได้ สุดท้ายพวกเขาจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปพร้อมกันได้หรือไม่ และความสัมพันธ์ของพวกเขาจะพัฒนาไปในทิศทางใด เราไปรับชมกันได้ใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่ 1 ค่ะชอนโดยอน รับบทนางเอกของเรื่อง นักเขียนผี ซึ่งเป็นนักเขียนผู้อยู่เบื้องหลังงานเขียนของบุคคลที่มีชื่อเสียงวัย 40 ปี ที่รู้สึกไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต และกำลังหลงทางอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง เธอได้พบกับพระเอกที่มีปัญหาทางด้านจิตใจแบบเดียวกันกับเธอ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง The Good Wife ในปี 2016 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกรุ่นใหญ่ยูจีแท และยุนเกซัง รวมถึงนักแสดงสมทบมากฝีมืออีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมาย โดยสามีเป็นอัยการ ส่วนภรรยาเป็นทนายความ วันหนึ่งสามีของเธอถูกจับในข้อหาทุจริตและเรื่องอื้อฉาวทางการเมือง และเธอต้องกลับมาทำงานในรอบ 13 ปีเพื่อช่วยเหลือสามีของเธอให้พ้นโทษค่ะ คนที่ 2 ค่ะ ริวจุนยอน รับบทพระเอกของเรื่องพนักงานบริการหนุ่มวัย 27 ปีที่ตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ว่าจะกลายเป็นคนรวยและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่แล้วเขาก็กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Lucky Romance ในปี 2016 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกเจ้าน้ำตาและ comedy อย่างฮวางจองอึมนักแสดงหนุ่มอีซูฮยอก และนักแสดงสาวอีชองอา ร่วมด้วยทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวความรักโรแมนติกคอมเมดี้ของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง โดยนางเอกมีความเชื่อทางไสยศาสตร์ว่า เธอต้องหลับนอนกับผู้ชายที่เกิดปีขาน น้องสาวของเธอจะได้ฟื้นจากอาการโคม่า โดยหนุ่มปีขานคนนั้นก็คือพระเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ ยังมีนักแสดงสมทบอีก2ท่าน คือพักบยองอึน รับบทพนักงานออฟฟิศสามีของนางเอก และคิมโฮจิน รับบทแฟนเก่าของสามีนางเอกค่ะ Series เรื่องนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษฉลองครบรอบ 10 ปีของช่อง JTBC ซึ่งมีพล็อตเรื่องที่ถือว่าทันสมัยเข้ากับการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันมากๆเรื่องหนึ่งเลยค่ะ เพราะกล่าวถึงปัญหาทางด้านจิตใจที่มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสภาวะนี้กำลังเกิดขึ้นกับคนยุคใหม่ที่ได้รับความเครียดจากปัญหาสภาพทางสังคม เศรษฐกิจ การเมืองโรคระบาดที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคทางจิตใจขึ้นมาค่ะ โดยเฉพาะโรคซึมเศร้าที่มีผลกระทบที่น่ากลัวมาก เราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงมันได้เลยถ้าจิตใจเราเข้มแข็งไม่พอ เราต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง พร้อมด้วยสภาพทางจิตใจให้ดีตามไปด้วย เราถึงจะอยู่รอดในยุคสังคมปัจจุบันได้ค่ะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมี Series อยู่หลายเรื่องที่นำเรื่องการเยียวยาจิตใจมาเป็นโครงเรื่องหลัก แต่เรื่องนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือนักแสดงนำของเรื่องอย่างชอนโดยอนและริวจุนยอนค่ะ นี่คือการประกบคู่กันครั้งแรกของนักแสดงทั้งสองคน และยังเป็นผลงานการแสดงในรอบ 5 ปีของทั้งคู่อีกด้วย โดยเฉพาะพระเอกหนุ่มรูจุนยอน บทบาทในเรื่องนี้ถือว่าเป็นการท้าทายฝีมือของเขาเลยก็ว่าได้ เราแฟนๆ Series เองกำลังจะได้เห็นมุมมองและเสน่ห์ใหม่ๆจากเขาคนนี้ เพราะบทบาทที่เขาได้รับต่างจาก Series เรื่องที่ผ่านมาชัดเจน เราจะชินตากับเขาในบทคอมเมดี้ทะเลนทะเลนมาก่อน แต่ในเรื่องนี้คือดราม่าจัดเต็มค่ะ เรามารอพิสูจน์ไปพร้อมๆกันนะคะสุดท้ายเรื่องราวของเขาและเธอจะช่วยกันเยียวยาจิตใจพร้อมทั้งลงเอยกันได้อย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทางช่อง JTBC On Air EP 1 ในวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งก็คือเมื่อคืนนี้เองนะคะ มีทั้งสิ้น 16 EP ต่อจากเรื่อง Nevertheless รักนี้ห้ามไม่ได้ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆ ส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ